วันที่ 13 ถึง 14 พฤศจิกายนนี้ พ่อใหญ่ทักษิณครับ ดร.ทักษิณ ชินวัตร สิไปหาเสียงที่จังหวัดอุดร ไปซอยคุณสราวุธ เพชรพนมพร เบอร์ 2 ผู้สมัครนายก อบจ.อุดรธานีในนามของพรรคเพื่อไทยครับ ไปให้ได้เด้อครับเด้อ ไปพ้อให้ได้ บ่ได้พ้อ บ่ได้เห็นกันมาโดนเกือบ 20 ปี ไปพ้อดร.ทักษิณ ไปพบกับดร.ทักษิณครับ ทักษิณ ชินวัตรไปอุดร ไปช่วยเพชรพนมพร สราวุธ เพื่อไทยของจริงเร่งรุด ต้อนรับนายก อบจ.เพื่อไทย วันที่ 13 ครับ 17 นาฬิกา 30 นาที พี่น้องประชาชนคนกุมภวาปี อำเภอประจักษ์ศิลปาคม อำเภอศรีธาตุ และอำเภอหนองหานบางส่วน คนประมาณ 10,000 คนครับ วันที่ 14 9 นาฬิกา 30 นาที ที่อำเภอบ้านดุงทุ่งฝน คนประมาณ 8,000 ถึง 10,000 คนครับ 17 นาฬิกา 30 นาทีของวันที่ 14 พฤศจิกายนครับ ที่อำเภอเมือง หนองวัวซอบางส่วน และหนองหานบางส่วน คนสิมาฟังปราศรัยประมาณ 20,000 ถึง 25,000 คน ไปพ้อไปพบกันให้ได้ครับ เลือกนายก อบจ. เลือกผู้สมัครของพรรคเพื่อไทย คนเสื้อแดง เมืองหลวงของคนเสื้อแดงคือเสื้อแดงจังหวัดอุดรธานี ไปต้อนรับพ่อใหญ่ทักษิณ ชินวัตรกันเด้อครับเด้อ พร้อมกับคุณสราวุธ เพชรพนมพร เบอร์ 2 ครับ พ้อกันครับ ขอบคุณครับ